ครับ สวัสดีครับ หมอฟู่นะครับ นายแพทย์เสวตหวังธรรมมั่ง ศัลยแพทย์ตกแต่งเฉพาะทางประจำ Medivine Clinic นะครับ ก็เดี๋ยววันนี้เรามาคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของการฉีดไขมันหน้าเด็กกับคำถามยอดฮิตที่เจอบ่อยนะครับ ก่อนอื่นเลยก็ต้องฝากกดไลค์ กดแชร์ หรือกด subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้หมอและทีมงานด้วยนะครับ
เติมไขมันพักฟื้นนานไหมคะเราน่าจะสวยแบบประมาณอาทิตย์ที่เท่าไหร่คะ
โดยปกตินะครับระยะเวลาที่บวมที่สุดจะอยู่ในช่วงหนึ่งอาทิตย์แรกนะครับโดยมากที่สุดอยู่ที่ประมาณ สี่ถึงห้า วันแรกนะครับหลังจากนั้นค่อยๆยุบบวมเรื่อยๆนะครับจนกระทั่ง สองถึงสาม สัปดาห์จะค่อยๆเข้าที่นะครับแล้วก็สวยที่สุดอยู่ที่ประมาณ สาม อาทิตย์ถึง หนึ่ง เดือนนะครับเพราะฉะนั้นถ้าบางคนที่จะออกงานหรือจะอะไรผมแนะนำว่าให้เว้นระยะหลังจากที่เติมไขมันประมาณหนึ่งเดือนนะครับจะได้รูปทรงใบหน้าที่กำลังสวยที่สุดครับ
ถ้าเป็นคนผอมมากๆเลยอะค่ะไม่มีไขแบบตัวเล็กมากฉีดไขมันได้ไหมคะ
เอาจริงๆสามารถทำได้นะครับถ้ามีไขมันให้ใช้นะครับโดยส่วนใหญ่เราก็ต้องมาประเมินก่อนครับว่ามีบริเวณไขมันส่วนไหนให้ใช้บ้างโดยทั่วไปถ้าเป็นผู้หญิงนะครับปกติจะมีไขมันบริเวณต้นขาที่พอให้ใช้อยู่นะครับถึงจะตัวเล็กหรือจะผอมมากแค่ไหนบริเวณต้นขามักจะมีไขมันให้เราใช้เสมอครับแต่ก็มีข้อควรระวังอยู่นะครับในคนที่ผอมมากๆหรือตัวเล็กมากๆเดิมที่เขาผอมอยู่แล้วขาเล็กอยู่แล้วการดูดไขมันเนี่ยถ้าเกิดเราดูดไปมากเกินไปไม่มีการระมัดระวังบริเวณที่ดูดเนี่ยโอกาสที่จะเกิดปัญหาของบริเวณที่ดูดเช่นบริเวณต้นขาอาจจะเกิดรอยเว้าหรือจะเกิดการขรุขระของบริเวณที่ดูดได้เพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังแพทย์ผู้ดูดไขมันต้องมีความเชี่ยวชาญมากพอสมควรครับ การออกกำลังกายกับการอดอาหารเพื่อลดน้ำหนักครับมันก็จะมีผลกับการติดของไขมันอยู่แล้วในแง่ของสารอาหารที่ได้รับก็ไม่เพียงพอนะครับแล้วก็การออกกำลังกายก็เป็นการเบิร์นไขมันนะครับเป็นการเร่งการเผาผลาญของไขมันนะครับเพราะฉะนั้นไขมันที่ฉีดเข้าไปใหม่มันก็โดนไปด้วยก็แน่นอนครับทำให้โอกาสติดของไขมันมันก็ลดลงนะครับถ้าในความเห็นของผมนะครับถ้าจะเติมไขมันหรือจะปลูกถ่ายไขมันผมแนะนำว่าให้ลดน้ำหนักก่อนจนสุดแล้วแล้วเราไม่มีแพลนที่จะลดอีกก็ค่อยมาเติมก็จะได้ผลลัพธ์ที่ดีกว่านะครับ
เติมไขมันเนี่ยเราจะเอาไขมันจากตรงไหนดีที่สุดคะ
โดยทั่วไปตำแหน่งที่ผมเลือกจะเลือกสองตำแหน่งครับก็คือบริเวณหน้าท้องและบริเวณต้นขานะครับซึ่งสองที่นี้จะเป็นบริเวณที่มีไขมันสะสมค่อนข้างเยอะมีปริมาณที่เพียงพอกับการเติมไขมันนะครับและอีกอย่างสองที่นี้ก็จะเป็นบริเวณที่มีสเต็มเซลล์มากที่สุดในร่างกายนะครับแล้วก็มีตัวผังผืดแทรกน้อยที่สุดครับก็จะเหมาะสำหรับที่จะเอามาเติมเพื่อปลูกถ่ายครับ
ฉีดไขมันช่วยเส้นริ้วรอยแบบขมวดคิ้วตีนการ่องหน้าผากไหมคะแล้วก็มีปัญหาใบหน้าหย่อนคล้อยหนังตาตกมันจะช่วยไหมคะ
คือเรื่องเรื่องของริ้วรอยเล็กๆตื้นๆเนี่ยมันช่วยได้ครับ การเติม volume เข้าไปมันทำให้ริ้วรอยพวกนี้มันหายไปได้ แล้วก็เอฟเฟกต์ของสเต็มเซลล์มันทำให้ริ้วรอยเล็กๆมันดีขึ้น แต่ถ้าเป็นริ้วรอยลึกๆที่เกิดจากการ action หรือการหดตัวของกล้ามเนื้อเนี่ยเช่นการขมวดคิ้วหรือตีนกาเนี่ยการฉีดเติมไขมันร่วมกับการฉีด botulinum toxin เนี่ยมันจะช่วยได้ดีกว่าครับสำหรับความหย่อนคล้อยเนี่ยถามว่าการเติมไขมันมันช่วยยกกระชับได้ไหมก็ต้องตอบว่ามันเอฟเฟกต์ของการยกกระชับค่อนข้างน้อยนะครับสำหรับการเติมไขมันช่วยได้เล็กน้อยเท่านั้นนะครับผมแนะนำว่าอาจจะเป็นการ lift and fill ก็คือการไป lifting นะครับร่วมกับการ filling ก็คือการเติมไขมันก็จะช่วยตอบโจทย์ได้ดีกว่านะครับการ lifting ก็มีตั้งแต่การทำโดยไม่ผ่าตัดและผ่าตัดนะครับไม่ผ่าตัดก็ตั้งแต่ ไฮฟู Ulthera หรือการผ่าตัดก็จะเป็นการผ่าตัดยกกระชับไปเลยนะครับ
ฉีดไขมันช่วยสิวไหมคะ
ส่วนใหญ่แล้วมันจะมีผลดีต่อหลุมสิวใหญ่ๆนะครับเพราะว่ามันมี space ให้เราสามารถที่จะไป filling ได้โดยที่เติมบริเวณชั้นตื้นนะครับหรือเติม intradermal layer นะครับแต่ถ้าหลุมสิวเล็กๆเนี่ยการเติมไขมันร่วมกับการทำ resurfacing laser น่าจะดีที่สุดครับ
การฉีดไขมันหลังทำจะมีแผลเป็นที่หน้าหรือตรงรอยดูดไขมันไหมคะ
จากประสบการณ์ของผมนะครับเราใช้เข็มค่อนข้างเล็กโดยแผลที่เกิดขึ้นจะเป็นแผลขนาดไซส์พอๆกับที่เราเจาะเลือดเพราะฉะนั้นโอกาสเกิดแผลเป็นแทบจะไม่มีนะครับโดยที่หน้าเนี่ยไม่ได้มีแผลเป็นอะไรเลยแล้วก็ตรงบริเวณที่ดูดไขมันรอยดูดไขมันที่ต้นขานะครับหรือที่หน้าท้องนะครับส่วนใหญ่แผลก็จะยาวไม่เกินห้ามิลลิเมตรนะครับโอกาสเกิดแผลเป็นก็ค่อนข้างน้อยครับ
ฉีดไขมันมันเจ็บมากไหมคะคุณหมอ
ส่วนใหญ่มันเจ็บแบบทนได้นะครับมันจะเจ็บเฉพาะตอนช่วงที่เราฉีดยาชานะครับโดยฉีดยาชาบริเวณที่ดูดไขมันเนี่ยมันก็จะเป็นการฉีดยาชาและน้ำเกลือเข้าไปในชั้นไขมันนะครับทำให้เซลล์ไขมันมันลอยอยู่ในน้ำนะครับช่วงนี้ก็จะรู้สึกแบบเสียวๆกับเจ็บจี๊ดๆในบางบริเวณส่วนใหญ่ทนได้ครับไม่ได้เจ็บมากแล้วก็ตอนดูดไขมันก็จะไม่เจ็บเลยส่วนการเติมไขมันบริเวณใบหน้าเราก็จะใช้วิธีการบล็อกเส้นประสาทเป็นจุดๆนะครับเราไม่ได้ฉีดทั่วๆเพราะฉะนั้นมันก็จะเจ็บตามจุดที่เราบล็อกเส้นประสาทหลังจากที่บล็อกปุ๊บทั้งหน้าเราจะชาหมดตอนเติมไขมันก็จะแทบจะไม่รู้สึกแล้วครับแต่ทีนี้ทั้งนั้นถ้ากลัวมากนะครับก็สามารถใช้วิธีการฉีดยาสลบทางหลอดเลือดดำเพิ่มเติมได้นะครับทำให้ลดการกังวลแล้วก็ลดอาการเจ็บปวดได้มากขึ้นนะครับ
ใครบ้างที่ห้ามเติมไขมันที่หน้า absolute contraindication มีไหมคะ
ก็ตรงไปตรงมานะครับก็คือคนที่ไม่มีไขมันให้เราใช้หรือมีปริมาณไขมันไม่เพียงพอนะครับเราก็ไม่สามารถเติมได้นะครับเพราะบางคนนี้ลีนจริงๆคือผอมมากๆจริงๆนะครับนอกจากนี้ก็จะเป็นคนที่มีโรคประจำตัวต่างๆที่ไม่สามารถควบคุมได้นะครับเช่นมีอาการของไทรอยด์เป็นพิษหรือมีเบาหวานความดันไขมันอะไรที่ควบคุมได้ไม่ดีนะครับมันจะมีปัญหาเรื่องการหายของแผลแล้วก็การติดของไขมันนะครับนอกจากนี้ก็จะเป็นเรื่องของอาจจะมีคนที่มีมะเร็งบริเวณผิวหนังหรือเป็นมะเร็งที่อื่นอยู่นะครับแต่ยังไงก็ตามนะครับถ้าเราสามารถรักษาโรคนั้นๆหรือควบคุมอาการของโรคประจำตัวได้ดีนะครับสามารถมาเติมไขมันในภายหลังได้ครับ
เสริมซิลิโคนที่ใบหน้ามาแล้วอยากเติมไขมันทับไปอีกได้ไหมคะ รู้สึกว่าเสริมหน้าผากมาแล้วมันยังแบบเป็นขอบซิลิโคน
เอ่อถ้าจะให้เติมทับเพื่อเสริมให้มันนูนมากขึ้นเช่นหน้าผากให้นูนมากขึ้นหรือจมูกให้นูนมากขึ้นเนี่ยผมไม่ค่อยแนะนำนะครับเพราะว่าเนื้อที่ที่จะให้ไขมันอยู่เหมือนเราไม่มีบ้านให้เขาอยู่เราเติมเข้าไปปุ๊บมันก็จะแน่นเร็วแล้วก็โอกาสติดของไขมันไม่ค่อยดีนะครับแล้วก็มีโอกาสที่จะเติมแล้วไปเข้าไปในโพรงของซิลิโคนค่อนข้างเยอะนะครับจะเกิดการอักเสบหรืออะไรได้มากนะครับทำให้เป็นอันตรายได้มากกว่านะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าเราจะเติมด้วยจุดประสงค์อื่นเช่นเราจะเติมเพื่อที่จะกลบขอบของซิลิโคนเช่นที่เจอบ่อยก็คือซิลิโคนหน้าผากนะครับบางคนใส่แล้วเห็นขอบของซิลิโคนอยู่แล้วก็มาเติมกลบให้ขอบมันเห็นได้ไม่ชัดให้มันเรียบขึ้นอันนี้สามารถทำได้ครับ
เคยดูดไขมันมาแล้วไม่เหลือแล้วอะค่ะ ใช้ไขมันคนอื่นเติมได้ไหมคะ
ต้องตอบเลยครับว่าไม่ได้สาเหตุก็คือร่างกายคนเราเนี่ยเมื่อมีเซลล์หรือว่าโปรตีนจากที่อื่นที่มันไม่ใช่ของเราเองเนี่ยเข้ามาเนี่ยร่างกายเรามันจะมองเป็นสิ่งแปลกปลอมนะครับและจะกำจัดเพราะฉะนั้นจะเกิดปฏิกิริยาการปฏิเสธทำให้เซลล์ไขมันที่ฉีดเข้ามาเนี่ยมันไม่มีชีวิตรอดแล้วก็จะเกิดการอักเสบได้ครับเพราะฉะนั้นต้องตอบว่าไม่ได้ครับถ้าใครมีคำถามอะไรเพิ่มเติมนะครับสามารถทิ้งคำถามไว้ในทางเพจของ Medivine Clinic หรือสามารถนัดเข้ามาปรึกษากับผมได้โดยตรงนะครับทางเพจของ Medivine Clinic นี่เองนะครับก็วันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ